ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 297 หวังซือ ตงฟางเห่าเหรียญเป็นหวังซือของตระกูลตงฟางที่มีความมั่นใจในตนเองเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ยังเด็กเขาเป็นคนที่เก่งกาจและมีความสามารถที่โดดเด่นมาโดยตลอด หากเปรียบเทียบกับชูซิงเหอของรัฐกลางแล้วไม่ได้ด้อยกว่ากันแม้แต่นิดเดียวทว่าด้วยตระกูลตงฟางที่เป็นตระกูลที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานทำให้ตงฟางเห่าเหรียญมีทรัพยากรในการฝึกฝนอย่างไม่จำกัด แต่ตงฟางเห่าเหรียญนั้นก็มีอายุมากกว่าชูซิงเหออยู่หลายปี และก็มีทรัพยากรใช้มากกว่ายิ่งกว่าชูซิงเหออีกทำให้พลังฝึกตนของเขาในตอนนี้นั้นก้าวไปถึงระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 9 เรียบร้อยแล้ว ด้วยอายุที่ยังเยาว์และมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ จึงทำให้เหล่าผู้อาวุโสนับไม่ถ้วนนั้นต้องได้รับความอับอายไปตามๆกัน อีกอย่างชายผู้นี้ยังมีตระกูลตงฟางอยู่เบื้องหลังเขา เกรงว่าเมื่อเติบโตไปในภายภาคหน้า คงมีอนาคตที่ยากจะอธิบายได้ เขาจะสามารถก้าวผ่านไปยังเขตแดนภูตที่แท้จริงได้อย่างแน่นอน และกลายเป็นเสาหลักที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลตงฟางอย่างไม่ต้องสงสัย ตงฟางเห่าเหรียญนั้นไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ที่สูงส่ง ซ้ำในเมืองหลวงนี้ เขาก็ยังมีชื่อเสียงว่าเป็นคนที่คลั่งไคล้ในการต่อสู้เป็นอย่างมาก ข้ามีนามว่าฉูเทียน ฉูเทียนก็ได้แนะนำตนเองไป แต่แน่นอนว่าฉูเทียนไม่รู้หรอกว่าสถานะของฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นใคร ในส่วนของเมิ่งชิงอู่นั้น นางรู้ดีว่าคนผู้นี้คือหวังซือ จึงเกรงว่าฉูเทียนจะไปกล่าวอะไรไม่ควร ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องโกรธเกรี้ยวนะสิ ทันใดนั้น นางก็เร่งรีบกล่าวออกมาในทันทีว่า ข้าและคนอื่นๆไม่รู้มาก่อนว่า หวังซือจะมาเยี่ยมเยือนในเวลาเช่นนี้ พวกเราไม่ได้ทำการต้อนรับ หวังว่าท่านจะไม่ตำหนิ ขอเชิญท่านด้านนี้เลย เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดคุยกับข้า ตงฟางเห่าเหรินกล่าวดุเมิ่งชิงอู่ด้วยท่าทางเย็นชา ดวงตาที่คมกริบของเขานั้นราวกับเหยี่ยวได้จ้องมองมายังฉูเทียน พร้อมกับกล่าวต่อว่า ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ฉูซิงเหอพ่ายแพ้คนเช่นเจ้าได้อย่างไรกัน เมื่อได้ยินดังนั้น คิ้วที่คมเข้มของเมิ่งชิงอู่ก็ขมวดเข้าหากันไปมา เผยท่าทางกระอักกระอ่วนใจ นางที่เคยติดต่อกับผู้คนมามากมาย ทั้งคนที่ดูไร้เหตุผล ดูจองหอง มีคนมากมายที่มีนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ไม่เคยเห็นคนเช่นนี้มาก่อน คนผู้นี้ไม่ได้ต้องตากับรูปลักษณ์ของนางเลยแม้แต่น้อย ตงฟางเห่าเหรินไม่ได้สนใจเมิ่งชิงอู่เลย จนทำให้นางถึงกับยืนนิ่งกลายเป็นตัวโง่งม นางไม่สามารถดึงดูดอะไรเขาได้เลยสักนิดเลยอย่างนั้นหรือนี่ จากนั้นตงฟางเห่าเหรินก็กล่าวออกมาอย่างนุ่มนวลต่อว่า ในเมื่อเจ้าสามารถล้มฉูซิงเหอได้ นั่นก็อธิบายได้ว่าเจ้านั้นไม่ธรรมดา มีพรสวรรค์ที่หายาก ทำไมถึงได้กระทำการอันไร้ประโยชน์เช่นนี้ นับว่าไม่คุ้มค่ากับพรสวรรค์ของเจ้าเลย เรื่องที่เจ้าทำทั้งหมดเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลย บัดซบนี่มันมาหาเรื่องกันหรือยังไงเนี่ยทำให้ฉูเทียนรู้สึกไม่ชอบหน้าหวังซือผู้นี้เลยแม้แต่น้อยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความเหยียดหยันต่อฉูเทียน โดยตงฟางเห่าเหรินนั้นรู้ดีถึงความสามารถของฉูซิงเหอเขาคิดว่าฉูซิงเหอไม่ได้อ่อนแอและมีพรสวรรค์ที่หายากๆแต่ทว่าเมื่อเปรียบกันแล้วเขาดันแข็งแกร่งกว่าเนื่องจากมีตระกูลที่ทรงพลังกว่าดังนั้นแล้วพลังฝึกตนของเขาจึงก้าวไปได้ไกลกว่าฉูซิงเหอหากว่าฉูซิงเหอเดินทางมายังตำหนักจักรพรรดิในวันข้างหน้าแน่นอนว่าฉูซิงเหอจะต้องมีความสามารถที่มากมายและก้าวมาแข่งขันกับเขาได้ในเวลาอันรวดเร็วซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ตงฟางเห่าเหรินนั้นมีความคาดหวังอยู่ไม่น้อยเพราะนอกจากหวังเทียนหลางของตระกูลหวังตงฟางเห่าเหรินก็ยังไม่สามารถหาใครที่คู่ควรกับฝีมือของเขาในรุ่นเดียวกันนี้ได้เลยแต่ใครจะรู้ล่ะว่าฉูซิงเหอกลับพ่ายแพ้ให้กับคนในตระกูลเดียวกันไปซะก่อนยังไม่ทันได้เติบโตเลยจึงทำให้เขาไม่สามารถหาคู่มือที่คู่ควรได้ในเวลานี้เรื่องเช่นนี้จึงทำให้ตงฟางเห่าเหรินรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมากอีกอย่างเขาก็รู้นิสัยของฉูเทียนมาบ้างแล้วซึ่งตงฟางเห่าเหรินไม่ชอบใจเลยแม้แต่น้อยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าชายผู้นี้มีพรสวรรค์ที่น่าพรั่นพรึงแต่กลับมาสร้างหอการค้าเพื่อหาเงินเนี่ยนะมันไม่ใช่นิสัยของผู้เชี่ยวชาญเลยแม้แต่น้อยราวกับว่านี่เป็นนิสัยของพ่อค้าที่สนใจแต่เรื่องเงินเงินทองทอง ข้าต้องบอกหวังซือฉูเทียนที่รู้สึกประหลาดใจได้กล่าวออกมาว่าท่านกับข้านั้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนทำไมท่านต้องมาหาเรื่องข้าด้วยล่ะ ข้ามาหาเรื่องเจ้างั้นหรือข้าเพียงต้องการมาเตือนเจ้าการจะเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งนั้นจะต้องมีเป้าหมายหลักเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเจ้าน่ะกลับมาทำอะไรมากมายที่ขัดขวางการฝึกข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเลยนะอย่าได้กระทำการอะไรที่ไร้ประโยชน์ที่จะเป็นตัวขัดขวางพรสวรรค์ของตัวเอง หวังซือท่านคงจะไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตในโลกนี้มันยากเพียงใดกระมัง ข้าอยากจะรู้จริงๆเลยว่านับตั้งแต่ท่านฝึกฝนจวบจนถึงตอนนี้ท่านได้ใช้ยาทิพย์ที่ได้จากตระกูลตงฟางไปเท่าไหร่แล้วและมีทรัพยากรมากมายเท่าไหร่กันแล้วที่ถูกใช้ไป ตงฟางเห่าเหรินก็ยังคงทำท่าทางเฉยเมย นี่เจ้าถามเพื่ออะไรกัน นี่ท่านคิดว่าทุกๆคนใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลราชวงศ์ทุกคนอย่างนั้นหรือ สามารถที่จะซื้อยาทิพย์ได้โดยไม่ใช้เงินอย่างนั้นหรอสามารถซื้อทรัพยากรในการฝึกฝนได้โดยไม่มีเงื่อนไขอย่างนั้นหรือไงหรือแม้แต่วิชาฝึกฝนก็สามารถหามาได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินหรอ ท่านคิดว่าตระกูลของทุกคนนั้นมีทุกอย่างให้พวกเขาพร้อมแล้วหรอท่านคิดว่าทุกคนจะมีเหล่าผู้อาวุโสมากมายคอยปกป้องเหมือนกับท่านหรืออย่างไรกัน ท่านคิดว่าดอกไม้ในเรือนกระจกที่เติบโตขึ้นมามีคุณสมบัติใดกันที่จะยโสโอหังต่อต้นหญ้าในทุ่งร้างที่กระเสือกกระสนเติบโตขึ้นมาได้น่ะ ใบหน้าของตงฟางเห่าเหรินถึงกับเปลี่ยนสี ฉูเทียนนับว่าเป็นคนแรกเลยที่บอกเขาว่าเป็นดอกไม้ในเรือนกระจก ตงฟางเห่าเหรินจึงแค่นเสียงออกมาเจ้าคิดว่าข้านั้นด้อยกว่าเจ้าอย่างนั้นหรือฉูเทียนก็ยักไหล่เฉยไฉไปมาข้าไม่ได้บอกเช่นนั้นนี่หากว่าหวังซือคิดเช่นนั้นมันก็คงจะถูกต้องกระมัง เมืองชิงอู่เมื่อได้เห็นบทสนทนานี้ก็ทำให้นางรู้สึกหัวใจเต้นโครมครามเลยทีเดียว ไม่ได้การแล้วหวังซือคนนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นพวกสมองกล้ามตอนนี้เขาถูกฉูเทียนยุแย่ต้องโกรธเกรี้ยวอย่างแน่นอนเลย ดียอดเยี่ยมชื่อเสียงของตระกูลตงฟางนั้นไม่สามารถที่จะดูถูกได้ สายตาของตงฟางเห่าเหรินก็เผยท่าทางโกรธเกรี้ยว ในเมื่อพูดเช่นนี้ออกมาเจ้าควรจะรู้อยู่แล้วว่าจะได้รับผลเช่นไร ที่นี่คือสำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์ไม่คิดเลยว่าหวังซือคิดจะใช้กำลังรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างนั้นหรือเมืองชิงอู่ที่ได้ทีก็กล่าวออกมาในทันที มันไม่ใช่นี่จะเป็นการต่อสู้อย่างยุติธรรม ตงฟางเห่าเหรินได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา ข้าจะปิดกั้นพลังฝึกตนของข้าให้มีระดับเดียวกันเพื่อต่อกรกับพวกเจ้าข้าต้องการที่จะเห็นต้นหญ้าที่กระเสือกกระสนขึ้นมานั้นมันจะทนทานได้เพียงใด แน่นอนว่าเจ้าสามารถที่จะเลือกไม่สู้ได้เพราะข้าจะไม่ฝืนใจพวกขี้ขลาดหรอกนะ เอ๊ะนี่ใครกล้ามาท้าทายเจ้านายของพวกเรากัน ฉูเทียนยังไม่ทันได้เปิดปากด้วยซ้ำก็มีเสียงที่แสบแก้วหูดังผ่านมาแต่ไกลแล้ว ร่างสองร่างได้พุ่งตรงมาอย่างรวดเร็วแน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นเมืองหญิงหญิงและหนานกงหยุนนั่นเองหนานกงหยุนได้ถือค้อนยักษ์กวัดแกว่งไปมาใบหน้าก็ดูจริงจังเป็นอย่างมาก นี่หากเจ้าต้องการจะท้าทายเจ้านายของเราจะต้องล้มข้าซะก่อน เจ้าคือหนานกงหยุนอย่างนั้นหรือ ตงฟางเห่าเหรินได้จ้องมองผ่านฉูเทียนออกไป ดูเหมือนจะรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยพร้อมกับกล่าวเสริมว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีความสามารถที่แท้จริงอยู่หวังว่าจะไม่ทำให้ข้ารู้สึกผิดหวังหรอกนะ หนานกงหยุนก็จ้องมองไปยังฉูเทียนพร้อมกับพยักหน้าให้ นี่ต้องการจะลิ้มลองความร้ายกาจของคุณแม่หรอกหรอ หนานกงหยุนก็กระโดดออกไปอย่างรุนแรงเท้าของนางก็ก้าวไปด้านหน้าถึงกับทำให้พื้นสั่นสะเทือนบุบยุบลงไปด้วยพลังถีบในการเพิ่มความเร็ว งั้นก็รับค้อนของข้าไปซะ นับเป็นแรงระเบิดที่รวดเร็วจริงๆมีพลังทำลายล้างที่มากมายเลยทีเดียว ตงฟางเห่าหรือในตอนนั้นก็ปิดกั้นพลังฝึกตนของตัวเองให้มีระดับเดียวกันด้วยสถานการณ์เช่นนี้เขาไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่น้อยเขาได้ปล่อยปราณสีม่วงคุ้มกันแขนทั้งสองข้างของตัวเองเอาไว้ ส่วนค้อนยักษ์ของหนานกงหยุนก็ได้ฟาดลงมาอย่างรุนแรง ปราณสีม่วงที่รวมตัวกันป้องกันค้อนยักษ์นั้น ก็สามารถที่จะปิดกั้นพลังที่ทะลวงลงมาได้ทั้งหมด พร้อมกับคลุมไปยังค้อนของหนานกงหยุนในทันที พลังระเบิดของหนานกงหยุนได้รวมกับปราณม่วงหล่นกระจายลงพื้นทันที แรงกระแทกของค้อนนั้นสะท้อนกลับเสียงดังสนั่นเลยทีเดียว โดยค้อนที่สั่นไหวอย่างรุนแรงนั้นได้ถูกดีดกลับไปกระแทกลงไปยังพื้นเสียงดังสนั่นถึงกับทำให้หนานกงหยุนกระแทกออกมาหลายก้าวเลย โดยแรงกระแทกกลับมานั้นทำให้หนานกงหยุนเสียสมดุลเลยทีเดียว แต่ทว่าหนานกงหยุนก็ยังมีกายานิรันดรจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ส่วนใบหน้าของตงฟางเห่าเหรินก็ยังคงสงบนิ่งอยู่ ชื่อเสียงของหนานกงหยุนในตำหนักจักรพรรดินั้นก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะมีความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้นะหรือ แม้ว่าตงฟางเห่าเหรินจะปิดกั้นพลังฝึกตนเอาไว้ แต่ทว่าตงฟางเห่าเหรินก็มั่นใจว่าถ้าอยู่ในระดับเดียวกันก็ยากที่จะมีคนต่อกรกับเขาได้ หรือถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้จะมีระดับที่สูงกว่า ก็ยังไม่สามารถชนะเขาได้อย่างแน่นอน แต่หนานกงหยุนผู้นี้ที่มีสถานะต่ำเป็นอย่างมากในตระกูลหนานกง วิชาเพลิงผลาญสวรรค์ที่นางได้ฝึกนั้นจึงมีระดับต่ำ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตงฟางเห่าเหรินเลย โดยเขาที่มีสถานะสูงได้ฝึกวิชารับปราณเมคา และได้ไปถึงระดับสมบูรณ์ขั้นสุดเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าพลังของตงฟางเห่าเหรินจะทรงพลังเลยทีเดียว แต่ด้วยพลังป้องกันที่ลึกลับของหนานกงหยุน จึงทำให้นางไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ตงฟางเห่าเหรินก็ยังคงยืนอยู่อย่างสุขุม พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างใจเย็นว่า พลังที่เจ้ามี มันก็ยังดูดาดๆเท่านั้นน่ะ เมื่อได้ยินดังนั้น หนานกงหยุนก็โกรธเกรี้ยวขึ้นมาในทันที ก่อนที่จะกวัดแกว่งค้อนไปมาอย่างบ้าคลั่ง ตงฟางเห่าเหรินก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สร้างปราณสีม่วงขึ้นมา เพื่อต้านค้อนยักษ์เป็นหอกยาวเล่มหนึ่ง ที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาราวกับอสรพิษ ที่พุ่งออกไปราวกับจะฉกไปยังฝ่ายตรงข้าม มีอะไรก็แสดงออกมาเลย แม่นางหนานกง ค้อนยักษ์ของหนานกงหยุนที่ลุกโชติช่วงในตอนนี้ ก็ได้เปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงสีทองพร้อมกับคำรามลั่น รุนแรงกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก แทบจะในทันทีที่หนานกงหยุนเคลื่อนไหว เปลวเพลิงก็ได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นหงเพลิงในทันที จงดูหงเพลิงสยายปีกของข้าซะ พลังของหนานกงหยุนที่ปลดปล่อยออกมานั้น เป็นหงเพลิงที่มีเปลวไฟสีทองกำลังร่วงหล่นลงมาราวกับอุกกาบาต นี่คือเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหนานกงหยุนรับรู้มาจากวิชาศาสตร์แห่งเทพนิพพานนั่นเอง ตงฟางเฮาเหรินก็ตระหนักได้ดีว่าเพลิงสีทองนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เขาไม่สามารถที่จะต้านทานได้โดยง่าย หอกยาวของเขาจึงถูกกระแทกปัดออกไป ก่อนที่เขาจะตวัดกลับคืนมา พร้อมกับถอยหลังออกไปด้วยความเร็ว ร้อยวิหกสุริยัน หงเพลิงสีทองได้พุ่งเข้ามาทุกทิศทาง กลายเป็นวิหกหลายร้อยตัว เข้าจู่โจมร่างของตงฟางเห่าเหรินในทันที ภูตวิญญาณตงเฮา หอกยาวของตงฟางเห่าเหรินก็พุ่งออกจากมือของเขา ก่อนที่จะลอยอยู่กลางอากาศ กลายเป็นเมฆสีม่วงขนาดใหญ่ พร้อมกับป้องกันวิหกสีทองในทันที ท้ายที่สุดแล้วในเวลานี้ พลังที่พลุ่งพล่านก็ถูกผลักออกมาจากเมฆสีม่วง ค้อนขนาดยักษ์ของหนานกงหยุนก็ถูกกวัดแกว่งสูงขึ้น พร้อมกับปลดปล่อยพลังเปลวเพลิงออกมาไม่หยุดหย่อน ก่อนที่จะควบรวมกลายเป็นรูปร่าง เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง เปลวเพลิงของหนานกงหยุนก็ควบรวมกลายเป็นค้อนขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง คุณแม่ผู้นี้ไม่เชื่อว่าจะไม่สามารถทุบตีเจ้าได้ ทันทีที่หนานกงหยุนเตรียมตัวจะเข้าจู่โจม ฉูเทียนก็พบเข้ากับอะไรบางอย่าง และรีบหยุดนางในทันที พอแค่นั้นแหละ ทั่วทั้งร่างของตงฟางเห่าเหรินก็ได้ปลดปล่อยประกายแสงสีม่วงออกมาทันที ปกคลุมร่างกายของเขาจากบนลงล่าง ควบรวมเป็นชั้นเหมือนชุดเกราะหนาหนึ่งชุน แทบจะในทันที ตงฟางเห่าเหรินก็ได้ปลดปล่อยพลังวิญญาณที่รุนแรงออกมาด้วย โดยที่ด้านซ้ายนั้นเป็นโล่ขนาดใหญ่ ส่วนที่ด้านขวาก็เป็นกระบี่เล่มหนึ่ง เอ๊ะ นั่นภูตวิญญาณของตระกูลตงฟางอย่างนั้นหรือ มันคืออะไรกันน่ะ แต่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์พลังวิญญาณได้ เมื่อค้อนยักษ์ถูกฟาดออกไป กระแทกไปยังโล่ขนาดใหญ่นั้น พลังของค้อนก็ได้กระแทกโล่แตกออกเป็นเสี่ยงๆและพลังทั้งหมดก็กระดอนกลับมายังร่างของหนานกงหยุนด้วย มันเป็นพลังที่รุนแรงถึงกับกระแทกร่างของนางลอยออกไป ทันใดนั้นตงฟางเห่าเหรินก็ยิงกระบี่บินออกไป กระแทกร่างของนางขณะที่หนานกงหยุนลอยอยู่บนอากาศ ไม่ได้การแล้ว ใบหน้าของหญิงหญิงและเมิ่งชิงอู่ถึงกับเปลี่ยนเป็นขาวซีด เร่งรีบที่จะเข้าไปช่วย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทั่วทั้งร่างของหนานกงหยุนก็ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีทอง ราวกับหงส์เพลิงที่กำลังสยายปีกร่อนไปบนพื้น ร่างกายของนางส่องสว่างโชติช่วงด้วยเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง บาดแผลที่นางถูกปราณกระบี่นั้น ค่อยๆถูกเผาไหม้ ก่อนที่บาดแผลดังกล่าวจะค่อยๆลดขนาดลงจนหายไปในที่สุด เอ๊ะ ช่างเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด บาดแผลของนางสามารถจะหายไปได้ในทันที ตงฟางเห่าเหรินก็ตื่นตะลึงอยู่ไม่น้อย นี่มันวิชาบำเพ็ญใดกัน ทำไมถึงร้ายกาจได้ขนาดนี้ หนานกงหยุนในตอนนั้นก็ขมวดคิ้วแน่น เพราะนางได้ใช้พลังวิญญาณไปมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่านี่คือศาสตร์เทพแห่งนิพพานที่ไม่เพียงแต่ใช้ในการต่อสู้ได้ แต่ทว่ายังช่วยสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองได้ด้วย แต่ก็กินพลังวิญญาณไปไม่น้อยเลยทีเดียว เอาละหนานกง เจ้าถอยออกมา ฉูเทียนได้รีบเดินตรงเข้าไป พร้อมกับกล่าวต่อตงฟางเห่าเหรินว่า จากนี้ข้าจะเป็นเพื่อนเล่นให้กับท่านเอง